อีกหกยุม โอ้ ไปเศร้าว่าต้องกิน เบิ่งพี่น้องสวยงามบ่ สุบลุบสุบเหลี่ยมอยู่ เอาแม่เป่าจัดการมันแม่เป่าเฮ้ยเอามันแม่เป่า เอาแม่เป่า
อะล่ะพ่อ
เอาแม่เป่า บ่ได้เก็บดอกเห็ดพี่น้องไงบักเป่าอ่อนแล้ว มาแล้วครับพี่น้องผม รอบแรงรอบแรง มื้อเช้านี่มาเอาไปแล้วรอบหนึ่ง ม่วนนี่มันบ่ทันใหญ่ไหม มารอบแรงครับผม โอ้ยพี่น้อง อากลากอยู่พุ่น
ตามกูฝาก
สวยงามสวยงามพี่น้องเลย พุ่น
มันหอมสิปนขึ้นอีก
ล่ามขึ้นไป ล่ามเข้าไปในป่าในกอไผ่พุ่นพี่น้องเลย พุ่น พุ่นอีกม้วนหนึ่ง พุ่นอยู่ไกลๆพุ่น มาเสียวกินได้แล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่านี่ก็โพดแล้วพี่น้องเอ้ยสวยงามสวยงาม เอาจัดการ
ตอนเอาเนี่ยแล้วบ่สวยงามเอาซะเลย
เอานี่ ห้อมพ่นขึ้นมาพี่น้อง
ตอนเอานี่บ่สวยงามเอาซะเลย
โอ้ หากไผ่
ปลดล็อก
ในแนวกินแรงพี่น้องเอ้ย รวมกันก็มื้อเช้านี่พอดีพอดี แกง
ได้ครึ่งเดียวมันค่อยร้อยขายหรอก
โอ้ยอย่าว่าเถอะเนาะมันหลักขายกันจังได๋
ของผู้ใดไปเขียนชื่อไว้ติ
หวด หวด ยุงเริ่มมาอาละวาดแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาบ่ได้ เจ้าก็บ่คิดสิช่วยเหลือข้อยบ่
ว่าแล้วเนาะค่อยสิถ่ายคลิป ให้เจ้าเก็บ แม่นแล้วอยู่ไหน มันสิไปเอาได้ หึ
โอ้
มาแล้วบักเป่ามาแล้ว
หยุดบ่ได้มันบ่แม่นเฮ็ดไข่เลยดิ
เอาแม่เป่าจัดการมันแม่เป่าเฮ้ยเอามันแม่เป่า เอาแม่เป่า
อะล่ะพ่อ
เอาแม่เป่า บ่ได้เก็บดอกเห็ดพี่น้องไงบักเป่าอ่อนแล้ว มันบ่ทันพ่อเห็ดซื่อๆดิ
เออเออพอแล้ว
คันมันได้พ่อ คันมันได้พ่อเห็ดบ่พี่น้องเอ้ยจัง มุน เอาเฝ้าเก็บเอาฮะนี่จากมัน เอาดำใหญ่มัดให้น้อง ว่าก็น่าสัว เอา
เอายาก หักไผ่ล้วนๆเลย แต่ดอกเห็ดก็ยังแท่งขึ้นมาได้เห็นบ่ หักเบิด
ดอกงองอแง่ๆมันงอนย้อนเจ้างัดบ่
อืม บ่นะ เจ้าอยากลองงัดไปทางเดี๋ยวคอยถ่ายให้
เอาเอาแต่ใบมันนั่นละ
ไปซ้ำแล้วก็
นี่พี่น้องเอ้ยเริ่มเริ่มเริ่มได้แล้ว ยุ่มหนึ่ง เหลืออีกอยู่จักยุ่มวะ หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกยุ่ม อีกหกยุ่ม เออโอ้ ไปเศร้าว่าต้องกิน โอ้ยเสียมหักซ้ำพี่น้องไง เอาเอาไว้ก่อนเนาะ ไปหาเสียมใหม่มางัดกัน เบิ่งพี่น้องสวยงามบ่ สุบรูปสุบเหลี่ยมอยู่ ว่าท่านได้กวดออกให้พี่ให้น้องเบิ่งดอก เดาเอาพี่น้องไอ้พุ่น พูดพุ่นเห็นอยู่พุ่น เอาซ้ำนี่กะ เอาพ่อให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เห็นอยู่ดอกนะครับพี่น้องเห็ดปวกปีนี้ วันที่เท่าไรวะ ยี่สิบ
ยี่สิบสี่
นั่นบ่ ยี่สิบสี่กรกฎาคม ปี สองห้าหกหก หกหกคือหกเจ็ดวะ
หกหก
หกหกกับหกหกครับผม ยี่สิบสี่กรกฎาคมปี สองห้าหกหกนะครับพี่น้อง
ซื้อมากินได้เลยน้ำมันตับปลา
เอา ได้การแล้ว เอา หมู่สองของปี เอาเอาไว้นี่แหละ
ไปแปลเสียมเด็กมา ไปเสียมเด็กไหมเนี่ย